เราจะรู้ได้ไงว่าเรามีสารความแก่เยอะหรือน้อยก็คือเราจะมีเครื่องตรวจสารความแก่โดยการเอาแขนมาวางครับว่าตัวเองมีสารความแก่เยอะหรือน้อยขนาดไหนคนแรกอายุ 66 แต่มีสารความแก่ถึง 82 นั่นก็คือแก่กว่าวัยถึง 16 ปีเลยครับสารความแก่เนี่ยมันเกิดขึ้น 2 อย่างครับอย่างที่ 1 ก็คือเรากินสารความแก่เข้าไปในร่างกายเราและที่ 2 คือเราสร้างสารความแก่โดยไม่รู้ตัวฉันกินอาหารที่ครบข้าวหมู่แล้วทำไมแก่เร็วป่วยง่ายหนึ่งในนั้นคือคุณกิน AGE เยอะครับนั่นคือคุณจะต้องใส่อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ AGE เกิดยากอยากรู้ไหมคำตอบคือ
อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับจำตัวนี้ได้ไหมครับ AGE นี่คือตัวการทำให้เราแก่ไม่พอมันเข้าไปอยู่ที่ตาก็ทำให้เราตามองไม่เห็นตาฝ้าตามัวมาที่หน้าก็กลายเป็นกระฝ้ารอยย่นมาที่ผมกลายเป็นผมร่วงมาที่ตับไตก็ทำให้ตับไตทำงานผิดปกติเป็นเบาหวานเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งด้วยและมันคือตัวการกำหนดอายุเราทำให้อายุยืนอายุสั้นทำให้เราแก่เร็วแก่ช้าเคยเห็นไหมครับว่าบางคนอายุน้อยนิดเดียวแต่ทำไมแก่เร็วแล้วก็อายุสั้นก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละครับและครั้งที่แล้วเราเคยออกอากาศทางทีวีมาแล้วนะครับมีคนดูไม่ต่ำกว่า3ล้านคนและมีเพื่อนๆมาเรียกร้องบอกว่าอยากให้อธิบายเรื่องนี้ให้ละเอียดผมก็เลยเอาข้อมูลมาใหม่วันนี้มีหมอญี่ปุ่นมาอธิบายด้วยครับ ใช่ครับคุณหมอยามางิชิโชอิจิท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยครับและผมก็เคยไปสัมภาษณ์โดยตรงเคยเจอท่านโดยตรงในช่องไทย PBS มีคนดูประมาณ3ล้านคนนะฮะแล้ววันนี้จะเอาข้อมูลจากท่านมาอธิบายอีกทีเพราะไม่นานมานี้ท่านออกอากาศที่ประเทศญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งผมก็เลยเอาข้อมูลนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูครับและท่านอธิบายครับว่าสารความแก่เนี่ยมันเกิดขึ้น2อย่างครับอย่างที่1ก็คือเรากินสารความแก่เข้าไปในร่างกายเราและที่2คือเราสร้างสารความแก่โดยไม่รู้ตัวทำให้เราป่วย AGE จำได้ไหมว่ามันแปลจากภาษาอังกฤษว่าไงครับ Advanced Glycation End Products ก่อนที่จะเอาสารความแก่ออกจากร่างกายเราต้องมาตรวจร่างกายก่อนว่าเรามีสารความแก่ตกค้างเยอะขนาดไหนเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีสารความแก่เยอะหรือน้อยก็คือเราจะมีเครื่องตรวจสารความแก่โดยการเอาแขนมาวางครับว่าตัวเองมีสารความแก่เยอะหรือน้อยขนาดไหนแต่เพื่อนๆคิดว่าตัวเองมีสารความแก่เยอะหรือน้อยเท่าไหร่ครับทุกคนจะมีสารความแก่ไม่เหมือนกันครับผมก็มีสารความแก่เพื่อนๆที่ดูอยู่ก็มีสารความแก่ครั้งที่แล้วที่เคย on air แล้วจำได้ไหมครับสองคนนี้เป็นตัวอย่างครับคนแรกอายุ 66 แต่มีสารความแก่ถึง 82 นั่นก็คือแก่กว่าวัยถึง 16 ปีเลยครับ16 ปีเลยครับและคนที่ 2 อายุ 56 มีสารความแก่ถึงอายุ 70 นั่นหมายถึงคนนี้มีสารความแก่ตกค้างแก่ก่อนวัยถึง 14 ปีเลยครับ14 ปีเลยครับก็เพราะอะไรหนึ่งในนั้นก็คือครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอาหารการกินคนแรกได้เปิดเผยไปแล้วว่าเขากินอะไรวันนี้จะมาพูดถึงผู้ชายคนนี้ก่อนนะครับเขาเลือกกินอะไรถึงมีอายุ AGE ถึง 70 มากกว่าอายุจริงถึง 14 ปีเขากินอะไรมาดูกันตกลงผู้ชายนี้เขาเลือกกินอันนี้ครับทั้งหมดเนี่ยดูแล้วรู้สึกไงครับมีการเลือกอาหารที่สมดุลที่ดีมีทั้งผักมีทั้งปลามีทั้งเนื้อมีทั้งหมูก็ดีแล้วนี่เพื่อนๆเดาออกไหมครับว่าอะไรที่ทำให้เกิดสารความแก่ในร่างกายมาดูกันครับอันแรกสีฟ้าก็คือปลาอิวาชิ2สลัดธรรมดา3ไก่ทอดแล้วก็โรสคัตสึนะครับก็คือเนื้อชุบแป้งทอดแล้วก็สีชมพูก็คือเนื้อต้มกับมันก็มีอยู่5อย่างเพื่อนๆคิดว่าอะไรครับคำตอบคือ นั่นก็คือไก่ทอดครับอันที่2เนื้อชุบแป้งทอดครับทั้ง2อย่างนี้คือของทอดของทอดทำให้เราดูดพิษเข้าไปในร่างกายพิษที่เรียกว่า AGE และเราไปสร้างพิษในร่างกายด้วยครับคุณหมอก็บอกครับว่านะฮะกระบวนการไอ้พวกโดนความร้อนที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะมันเกิดการเผาไหม้ใช่ครับอาหารที่ทอดครับจะทำให้เกิด AGE ก็คือสารความแก่ในอาหารที่เขาเลือก5อย่างมี AGE อยู่2อย่างนั่นคือเยอะครับเพื่อนๆวิธีการดูก็คือแบบนี้ครับดูตารางนี่คือตารางของนะครับจำนวน AGE ที่เยอะยิ่งแดงเท่าไหร่ยิ่งมีสารความแก่เยอะสีฟ้าคือสารความแก่จะน้อยนะครับอาหารที่มี AGE น้อยสารความแก่น้อยที่สุดก็คือของดิบครับและตามมาด้วยนึ่งตามมาด้วยต้มและตามมาด้วยย่างหรือไม่ก็ผัดและที่มี AGE และสารความแก่เยอะที่สุดก็คือทอดนั่นเองครับทอดนั่นเองครับให้เราจำคำว่านะครับดิบนึ่งต้มย่างผัดทอดครับทอดจะเยอะที่สุดครับจำไว้ ถ้าเรากินทอดนั่นคือเรากำลังทำให้สาร AGE เข้าร่างกายจำไหมครับบางคนบอกมันอร่อยใช่ครับเพื่อลองสังเกตนะครับร้านข้างถนนหรือที่ไหนก็ตามนะฮะจะมีการทอดมากที่สุดเพราะของทอดมันอร่อยครับกรอบนอกนุ่มในพวกทอดพวกนี้มันอร่อยเราเลือกไม่ได้ก็มีคำถามว่ากินของทอดมันมีสารความแก่ AGE เยอะที่สุดแล้วมันเยอะขนาดไหนคำตอบคือมันเยอะกว่าธรรมดา 3-5 เท่า 3-5 เท่ามาดูภาพนี้ครับนี่คืออาหารนะครับดูนะครับว่าเป็นอาหารดิบจะมี AGE ประมาณ 1911 และนี่ก็คือต้มดูสิครับว่าเท่าไหร่ครับ 3711 ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ดูทอดสิครับทอดเพียวๆมีเท่าไหร่ครับ5641 เยอะกว่าธรรมดา 3 เท่า 3 เท่า ถ้าคุณกินทุกวันจะเกิดอะไรขึ้นครับนั่นก็คือต้นตอของการสร้างโรคให้กับตัวเองครับแล้วทำไมฉันกินอาหารที่ข้าวหมูแล้วทำไมแก่เร็วป่วยง่ายหนึ่งในนั้นคือคุณกิน AGE เยอะครับ AGE เยอะครับคำถามถ้าคุณอยากกินของทอดจะทำยังไงครับถ้าเป็นไปได้ไม่ควรกินของทอดปัจจุบันนี้ผมแทบไม่กินของทอดจะเอาไก่มาต้มหมูมาต้มแต่แล้วผมทำน้ำจิ้มสูตรของผมเองจิ้มแล้วอร่อยมากเลยนะฮะโดยไม่จำเป็นต้องทอดครับแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ควรจะทำยังไงนั่นคือคุณจะต้องใส่อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ AGE เกิดยากอยากรู้ไหมคำตอบคือ นี่ครับมะนาวครับ มะนาวกินกับของทอดที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะเวลามีไก่ทอดจะมีมะนาวบีบใส่ไก่ทอดเนี่ยมันจะอร่อยหอมมากเลยครับนั่นก็คือภูมิปัญญาของชาวบ้านสมัยก่อนครับบีบมะนาวแล้วจะทำให้ AGE ลดลงครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าลดลงเยอะนะครับลดได้ส่วนหนึ่งครับถ้าเราจะต้องกินกับเพื่อนขอมะนาวจากแม่ค้ามาบีบเยอะครับหรืออย่างครับถ้าเราจะทำอาหารทอดให้เราทำแบบนี้ครับเอาไก่เนี่ยก่อนที่จะทอดเนี่ยเอามาจิ้มน้ำมะนาวแล้วค่อยทอดครับก็ทำให้เกิด AGE ได้ยากครับเจ๋งไหมครับเราไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้มาก่อนผมเชื่อเลยครับว่าอีกประมาณ 98% เนี่ยคงยังไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ครับผมเสริมนะครับเพื่อนๆแล้วทำไมของทอดมันไม่ดีเพื่อนๆจินตนาการถึงบุหรี่ครับคนที่สูบบุหรี่มันก็คือควันมันเกิดการเผาไหม้และเกิดการเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับพวกน้ำตาลสีดำพวกนี้มันคือสาร AGE ครับเพราะฉะนั้นของที่ทอดมันก็คือ AGE เหมือนกับเราสูบบุหรี่ครับเมื่อเราสูบบุหรี่เข้าไปเราสูบ AGE เข้าไปในร่างกายเมื่อเรากินของทอดเรากิน AGE เข้าไปในร่างกายครับแล้วไม่พอเพื่อนๆเราไปร้านไก่ทอดหรือเราไปร้านอะไรแล้วแต่นะครับให้น้ำมันหลายรอบมันหายร้อนกลับมาทอดอีกรอบหนึ่งเงี้ยรอบ2รอบ3อันตรายครับเพราะจะเกิด double AGE double AGE ก็คือ AGE 2รอบ3รอบเพิ่มขึ้นทวีครับเพื่อนๆเห็นวิดีโอที่ผมพูดมาในตอนนี้เพื่อนๆคิดว่าคุณมี AGE เยอะหรือน้อยครับอย่าเข้าข้างตัวเองนะเพราะถ้าเข้าข้างตัวเองตัวเองจะขยันน้อยลงแต่ถ้าคิดว่าตัวเองมีเยอะตัวเองได้ดูแลสุขภาพหมั่นใส่ใจเรื่องการกินให้มากขึ้นครับนี่ครับนี่ก็คือในข้อมูลก็บอกครับว่านะฮะคนที่มี AGE เยอะจะมีความเสี่ยงเป็นเบาหวานและเป็นโรคหัวใจเสี่ยงมากกว่าคนธรรมดา3เท่า3เท่ายังไม่พอเป็นโรคร้ายและเสี่ยงตุยมากกว่าคนอื่น5เท่าครับ5เท่าครับยังไม่พอครับนี่คือภาพของเส้นเลือดแข็งตีบแตกตันนี่คือรูปสมองนั่นก็คือถ้ามาค้างที่สมองก็กลายเป็นอัลไซเมอร์ถ้ามาค้างที่กระดูกก็กลายเป็นกระดูกกร่อนกระดูกเสื่อมนั่นก็คือโรคชรานั่นเองนี่คือภาพของผิวหนังถึงบอกไงครับว่า AGE มันสะสมในร่างกายโดยการกินของทอดกินของที่มี AGE เยอะคือทำให้เราป่วยมากกว่าธรรมดาถึง5เท่าตอนนี้เราเล่ามาพอสมควรแล้วใครยังไม่ได้ดูตอนที่1บ้างครับตอนที่1เกี่ยวกับเรื่องนะฮะอะไรทำให้สร้างสารความแก่ในตัวเราเองได้สร้างสารความแก่ด้วยตัวเองกับกินอะไรสารความแก่เข้าร่างกายมันต่างกันครับซึ่งตอนที่1ก็เป็นตอนสำคัญใครยังไม่ดูแล้วอยากดูมาขอ vdo ฟรีกับผมได้วิธีการง่ายๆคือมีอยู่3ปุ่มให้เพื่อนกดนะฮะ1ก็คือครับข้างล่างจะมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์2กดเพื่อน3กดแชทพอกดแชทแล้วข้างล่างจะมีข้อความให้เพื่อนเติมข้อความว่าขอวิดีโอสารความแก่เอาออกได้ตอนที่1ผมจะส่งให้กับเพื่อนๆครับอย่าลืมต้องทำตามกติกาเข้ามาเป็นเพื่อนของผมแล้วผมจะส่ง vdo ฟรีให้เพื่อนๆครับยังไม่จบเห็น2อันนี้ไหมครับนี่คือหนังหมู2อันเหมือนกันนะครับแต่หนังหมูทางด้านขวานี้จะแข็งและกรอบกว่าด้านซ้ายนี่คือหนังหมูที่ นิ่มนุ่มกว่า ผ่านความร้อนแค่ 4 นาทีเท่านั้นครับ แต่ไอตัวนี้ทำให้แก่เร็วก็คือแข็งกระด้างเลย แต่ด้านนี้ก็ยังอ่อนเยาว์อยู่เกิดอะไรขึ้น ก็เหมือนกับผิวของเราเหมือนกับร่างกายของเรา นี่คือการเปรียบเทียบของจริง คุณหมอบอกนี่ก็คือภาพของผิวของเรา เมื่อเกิดรอยย่นหรือฝ้าเนี่ยก็คือผิวหนังของเราคอลลาเจนเรามันจะหย่อนลงมา ข้อมูลนี้มันจะอยู่ในตอนที่ 1 อะไรที่คุณกินเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายคุณแก่ ต่างจากตอนที่ 2 ที่เราดูอยู่นี้ครับ มันไม่ได้เกิดแค่หน้าเฉยๆครับ มันเกิดที่ตับไตไส้พุงตาหูจมูกปากมือ หรือระบบย่อยหรือกระดูกหรือโรคต่างๆมาจาก AGE ครับแล้วเจอกันในตอนที่ 1 ครับ